สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ ในพระธรรมสุภาษิตบทที่4ข้อ23นะครับ วันนี้จะเป็นหัวข้อจิตใจที่สงบสยบการเคลื่อนไหวจิตใจที่สงบสุภาพนั้นสยบทุกสถานการณ์ พี่น้องครับ พระคัมภีร์สุภาษิตบทที่4ข้อ23บอกว่าจงระวังรักษาใจของเจ้า ด้วยความระวังระไวรอบด้านเพราะชีวิตเริ่มต้นออกมาจากใจ โปรดฟังอีกครั้งครับ จงรักษาใจของเจ้าด้วยความระวังระไวรอบด้านเพราะชีวิตเริ่มต้นออกมาจากใจ พระคัมภีร์ตอนนี้นะครับเขียนไว้สำหรับผู้เชื่อทุกคน แต่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้นำในทุกๆระดับไม่ว่าท่านจะเป็นผู้นำกลุ่มแคร์กลุ่มเซลล์ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอธิษฐานกลุ่มย่อย หรือแม้ว่าจะเป็นคุณครูสอนละวีในทุกๆชั้นเรียนหรือแม้ว่าท่านเป็นผู้นำในทุกๆระดับในคริสตจักร พี่น้องครับ พระคัมภีร์ข้อนี้มีไว้สำหรับพวกเราทั้งหลายทุกคนให้เราหมั่นรักษาใจของเราด้วยความระแวดระวังระวังระไวรอบด้าน เพื่อรักษาใจของเราให้มีสันติสุขนะครับ ในพระธรรมมาระโกเป็นอีกตอนหนึ่ง บทที่4ข้อ35ถึง41โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้าครับ เย็นวันนั้นพระองค์ตรัสกับพวกสาวกว่า ให้พวกเราข้ามไปฝั่งโน้นเถิด เมื่อละจากประชาชนแล้วพวกเขาจึงพาพระองค์ซึ่งประทับในเรือไป มีเรืออีกหลายลำตามไปด้วยและมีพายุใหญ่เกิดขึ้น คลื่นก็ซัดเข้าไปในเรือจนน้ำจวนจะเต็มเรืออยู่แล้ว ส่วนพระองค์กำลังบรรทมหนุนหมอนหลับอยู่ที่ท้ายเรือพวกสาวกจึงมาปลุกพระองค์ทูลว่าพระอาจารย์พระองค์ไม่ทรงเป็นห่วงว่าพวกเรากำลังจะพินาศหรือ พระองค์จึงทรงลุกขึ้นห้ามลมและตรัสกับทะเลว่า จงสงบเงียบ แล้วลมก็สงบพายุก็เงียบสนิท พระองค์จึงตรัสกับพวกเขาว่าทำไมเจ้ากลัว เจ้าไม่มีความเชื่อหรือ พวกเขาเกรงกลัวอย่างยิ่งและพูดกันว่าท่านผู้นี้เป็นใครกันหนอ ขนาดลมกับทะเลยังเชื่อฟังท่าน พี่น้องครับเราจะเห็นว่าในพระคัมภีร์ตอนนี้มีคลื่นมีพายุใหญ่นะครับพัดโหมกระหน่ำในขณะที่พระเยซู และสาวกของพระองค์นั่งเรือเดินทางข้ามทะเลสาบกาลิลี ใครที่เคยไปเยี่ยมเยียนดินแดนพันธสัญญาดินแดนศักดิ์สิทธิ์ เราจะรู้นะครับว่าทะเลสาบกาลิลีนั้นไม่ใช่เป็นทะเลสาบเล็กๆนะครับแต่เป็นทะเลใหญ่พอสมควรครับ แต่เมื่อมีลมแรงเกิดพายุได้ ในขณะที่เกิดพายุนั้นพวกสาวกต่างก็ตื่นตระหนกตกใจครับ แต่พระเยซูตรัสห้ามพายุให้สงบ เพียงแค่ตรัสเฉยๆนะครับ มันก็สงบลง เราคงสงสัยว่าทำไมพระองค์ตรัสสั่งให้พายุสงบได้ หลายท่านก็บอกว่าก็พระเยซูก็มีอำนาจไงล่ะ แต่พี่น้องครับเรามาฟังเหตุผลนี้ครับ การที่พระเยซูสามารถตรัสสั่งให้พายุสงบลงได้เพราะ พระองค์ไม่เคยปล่อยให้มีพายุโหมพัดในใจของพระองค์ เหล่าสาวกไม่สามารถทำให้พายุสงบลงได้เพราะจิตใจพวกเขานั้นว้าวุ่นครับและถูกรบกวนโดยพายุจริง แต่พายุในใจนี่นะครับ มันน่าจะใหญ่กว่าพายุจริงครับเพราะว่ามันบวกความกลัวไปด้วย เพราะฉะนั้น จิตใจของเขานั้นว้าวุ่นครับ และกลัวถูกรบกวนโดยพายุทั้งภายนอกและภายใน โปรดจำไว้นะครับพี่น้องครับ เราไม่สามารถให้ในสิ่งที่เราไม่มีแก่คนอื่นได้ แต่ในขณะที่พระเยซู พระองค์ไม่มีพายุในใจ พระองค์จึงสามารถให้สันติสุขได้ และเพราะพระองค์ทรงมีหัวใจที่เต็มด้วยสันติสุข ตรงนี้แหละครับจึงเป็นเหตุที่เมื่อบวกกับ การ อัศจรรย์ที่พระองค์สามารถทำได้ ฉะนั้นนี่คือการสงบ ความสงบท่ามกลางพายุเป็นความสงบที่สยบความเคลื่อนไหว เป็นความสงบที่สามารถสยบได้ในทุกๆสถานการณ์ พี่น้องครับนี่คือประเด็นที่น่าคิดครับ เราอยากจะเป็นคนที่สงบ มีความอ่อนโยนอ่อนละมุน จนผู้คนที่อยู่รอบข้างเราสัมผัสได้ อยากจะเดินเข้าไป ในบรรยากาศของห้องที่กำลังชุลมุนวุ่นวาย และทุกคนสามารถสงบได้พี่น้องอยากจะเป็นคนอย่างนี้ไหมครับ ที่นำสันติสุขนำความสงบของพระเจ้าเข้าไปในสังคม นำสันติสุขนำความสงบของพระเจ้าเข้าไป ในชีวิตในจิตใจของคนที่ยังมีความกลัว และสับสนอลหม่าน เมื่อพระเยซูทรงดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้พี่น้องครับมีอะไรบางอย่างที่พระเจ้าพระองค์สำแดงออกมาจากชีวิตของพระองค์นั่นคือการเจิมของพระเจ้า และความบริสุทธิ์ซึ่งเป็นฤทธิอำนาจของพระเจ้า มี หลายสิ่งที่นำมาซึ่งการเยียวยารักษา ชีวิตของพระองค์นำมาซึ่งความหวังและความรอดที่ไหลล้นออกมาจากพระองค์ และการไหลล้นออกมาจากพระองค์จากตัวของพระองค์ก็นำมาสู่ชีวิตของผู้คนที่อยู่รอบข้าง และมันไม่ใช่แค่สิ่งที่พระเจ้าใส่ไว้ให้กับพระองค์เท่านั้นนะครับ แต่ในพระองค์ก็มีแหล่งพลังเหล่านั้นอยู่ในพระองค์ด้วย เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ที่รับการแต่งตั้งการเจิมครับ แต่การเจิมนั้นไม่สามารถไหลล้นออกมาได้ถ้า พระองค์ไม่ดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง ฉะนั้นตรงนี้ครับจะเห็นได้ชัดเจนครับว่าทำไมมารซาตานจึงไม่มีโอกาสทำให้พระองค์อารมณ์เสียเลยแม้แต่นิด แต่ในขณะเดียวกันตรงกันข้ามนะครับในทางตรงกันข้ามมารซาตานมันทำให้อารมณ์ของพวกเราเนี่ยเสียอยู่บ่อยๆขุ่นเคืองใจอยู่บ่อยๆรู้สึกไม่พึงพอใจอยู่บ่อยๆ พระเยซูไม่เคยปล่อยให้พายุแห่งชีวิตพัดโหมในกายของพระองค์ ในใจของพระองค์ด้วย พระองค์ทรงรักษาใจของพระองค์ให้มีสันติสุข ความสงบและความรักเต็มเปี่ยมอยู่เสมอ และนี่ครับคือแบบอย่างที่พระเยซู ได้ทำให้เราเห็นครับเพื่อให้เราเป็นเหมือนพระองค์ได้ ฉะนั้น หลายครั้งทีเดียวเราอาจจะมีข้อแก้ตัวว่าเพราะเนื่องจากว่าเราไม่ใช่พระเยซูไง นะครับพี่น้องครับอย่าลืมว่าพระเยซูเสด็จมาเป็นมนุษย์ 100% ครับ ความต้องการ ในการทำหลายๆอย่างที่ อาจจะเป็นการถูกล่อลวงเกิดขึ้นได้เสมอ ฉะนั้น เราจะเห็นว่าพระเยซู ทรงถูกทดลองทรงถูกล่อลวงเหมือนอย่างพวกเราครับ และพระเยซูก็มีโอกาสที่จะทำบาปเหมือนกับพวกเรา แต่พระองค์ไม่ทำ พระองค์ ไม่เคยทำ ฉันใดฉันนั้นครับพี่น้องครับเราอาจจะล้มลุกคลุกคลานในชีวิต เราอาจจะถูก จุดให้ติดไฟง่ายเราอาจจะโกรธง่ายเราอาจจะมีบุคลิกภาพหรือนิสัยบางอย่างที่คนไม่อยากเข้าใกล้ พี่น้องครับขอพระเจ้าเสริมกำลัง ให้เราทั้งหลายที่จะมีจิตใจที่สงบสวยงามอ่อนโยน เพื่อที่ชีวิตภายในของเราจะถูกพระเจ้าเปลี่ยนครับ และเมื่อ ตราบใดที่พระเจ้าเปลี่ยน เมื่อใดที่พระเจ้าเปลี่ยน เมื่อนั้นนะครับพี่น้องชีวิตของเราก็จะแสดงออกมาซึ่งพระรัศมี การถวายเกียรติพระเจ้า แสดงออกมาซึ่งการยกย่อง แสดงออกมาซึ่งความน่ารักน่าอยู่ใกล้ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านครับที่จะประทานจิตใจที่สงบสยบทุกสถานการณ์ได้ ขอให้เราที่จะ อย่าให้พายุในใจมาทำให้พายุข้างนอก ทวีคูณ เพิ่มกำลังของมัน ขอให้เราจะมีจิตใจสงบภายในใจ เพื่อที่พายุภายนอกนั้นจะสงบตามไปด้วย ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับคำสอนจากพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ ขอทรงเปิดตาใจของพวกข้าพงหลายให้ได้เห็น ให้ได้จัดการกับพายุในใจของเรา ในเรื่องของความกลัวความโกรธ ความบกพร่องต่างๆทางด้านอารมณ์ความรู้สึกและความคิด ขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะเมตตา ให้ข้าพงหลายได้เปลี่ยนแปลงชีวิต เข้าสู่ความสงบทางด้านจิตใจ เข้าสู่ความอ่อนสุภาพเหมือนอย่างองค์พระเยซูคริสต์ด้วยเถิด ขอพระองค์ได้ทรงรักษาใจของข้าพงหลาย ให้มีสันติสุขให้มีความสงบและความรักเสมอ ขอบคุณพระองค์อธิษฐานกราบทูลในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
ยามเหนื่อยล้าเพียงใด ทุกลำบากพลั้งไป มีองค์พระเยซู รับเราสู่อ้อมแขนพระองค์ พระองค์เป็นที่ลี้ภัยเมื่อเราเหนื่อยได้พักดวงใจ ปลอดภัยในความรักยิ่งใหญ่ ทุกวันเวลา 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 มีองค์พระเยซู รับเราสู่ อ้อมแขนพระองค์